ข้างหน้าผมนะครับก็เป็น All-in-One จากทาง Acer นะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาก็จะเป็นรุ่น ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งหกห้าห้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ไม่มีทัชสกรีน ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีคีย์บอร์ดกับเมาส์แถมมาให้ แล้วก็ที่รองเมาส์ด้วยนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ดีไซน์โดยรวมแล้วค่อนข้างสวยงามดีมาก แล้วก็ดูดีมีระดับนะครับ ตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวจอจะเป็น ไอ พี เอส Display นะครับ Refresh Rate ของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ หกสิบแปด ส่วน Screen to Body นะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีเว็บแคมนะครับ เว็บแคมตัวนี้ก็ขนาด หนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถปิดได้นะครับ ก็ปกติเนี่ยถ้าคุณใช้เครื่องที่มีเว็บแคมอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องหาสติกเกอร์มาติดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำตัวเลื่อนมาปิดให้เลยนะครับ แล้วก็รูไมโครโฟน ด้วยตัวหน้าจอเองนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ความละเอียดมันอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ จะทำให้เรามองเห็นไอตัวเม็ดพิกเซลนะครับหรือว่า พี พี ไอ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนองศาหน้าจอนะครับเราสามารถปรับได้ ยี่สิบห้า องศาถึงลบห้าองศานะครับตามนี้ ก็ถือว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับคนนั่งโต๊ะปกติอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้จากทาง Acer นะครับ แถบด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่มมาให้ใช้งานแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง on off ตัวลำโพงนะครับก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสองฝั่ง ก็เสียงเป็นยังไงก็ถือว่าฟังได้แล้วกันนะครับ ไม่ถือว่าดีหรืออะไรเลยนะครับ ตัวขอบจอนะครับ จุดที่บางที่สุดตรงจุดนี้เนี่ยเท่าที่ผมวัดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด มิลถึง แปด มิลเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่าบางมากดีไซน์มันค่อนข้างสวยตรงนี้ถูกใจผมมากๆ งานประกอบตรงนี้นิดนึงนะครับทางด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีขอบคมๆเล็กน้อยนะครับ ถ้าเผลอแบบว่าเอามือพืดเร็วๆเนี่ยอาจจะได้แผลได้นะครับ แต่ว่าก็มีแค่จุดเดียวนะครับสำหรับงานประกอบโดยรวมแล้วมันก็โอเค ไม่มีจุดที่มันคมแต่อย่างใด ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีโลโก้จากทาง Acer เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเงานะครับ ก็ค่อนข้างสวยดีลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่ใส่เมนบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ จุดที่ระบายความร้อนออกนะครับ จะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีรูระบายอากาศแล้วก็เป่าลมร้อนขึ้นมานะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็เริ่มที่ช่องแรกนะครับ ก็จะเป็นไฟ ดี ซี in นะครับ แล้วก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ตามด้วย ยู เอส บี ทั้งหมด สี่ ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้จะเป็น สามจุดสอง Gen สอง ทั้งหมด สี่ ช่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีรูหูฟังกับไมโครโฟน ตัวฐานนะครับ แล้วก็ช่องเก็บสายไฟตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นคลิปที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างขัดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆมันควรจะออกแบบให้สีเหมือนกับตัวขาของเขาเลยนะครับ เพื่อให้มันจะได้ดูกลืนแล้วก็ดูดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาต่อการมองเห็นถ้ามองจากด้านหน้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าถ้ามองจากด้านหลังอาจจะดูขัดตาก็ได้ครับ ถ้าพูดถึงตัว All-in-One ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็น้ำหนักที่ผมชั่งเมื่อกี้คือ สี่ กิโลนะครับ ผมยกมือเดียวได้สบายนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยบางตัวเนี่ยโอ้โหล่อไปอาจจะเกือบ สิบ กิโลนะครับ เพราะว่าตัวนี้อาจจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาแยก power supply ออกมาข้างนอกนะครับ คือใช้อะแดปเตอร์แทน ตัวคีย์บอร์ดเมาส์ที่ให้มานะครับก็เป็นแบบ wireless ทั้งหมดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นแบบ full size นะครับ feeling การพิมพ์นะครับก็จะค่อนข้างสูงๆหน่อยนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบสูงๆ น่าจะถูกใจนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมคงไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ตัวเมาส์นะครับที่ให้มาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นเมาส์ปกติเลยนะครับ ไม่มีฟังก์ชันปุ่มอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นเมาส์ใช้งานปกติมี scroll wheel เฉยๆครับ ซี พี ยู ของตัวนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า จี เจ็ด นะครับ แล้วก็ core จะอยู่ที่ สี่ core แปด thread นะครับ speed สูงสุดจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย แรมที่ให้มานะครับก็เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ speed นะครับของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้แรมมาแถวเดียวนะครับก็คือแปดกิกนะครับ สูงสุดจะรองรับที่ สิบหกกิกครับ ตัวกราฟิกการ์ดนะครับก็จะมีมาให้ สอง ตัวก็คือตัว Iris ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นการ์ดจอแยกจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สามสามศูนย์ นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรม ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ขนาดจะอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด เมกหรือว่า สองกิกนั่นเองนะครับ ส่วน clock speed นะครับก็ตามที่เห็นเลย มาดูความเร็วของ storage กันบ้างนะครับ storage เนี่ยทำได้อยู่ที่ค่า read จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนค่า write จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ตัว storage นะครับที่ให้มาก็จะเป็นของ Western Digital นะครับ เอส เอ็น ห้าสามศูนย์ ก็วิ่งตามสเปคเลย การ์ด Wi-Fi ที่ให้มานะครับก็จะเป็นชิป เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ส่วนการ์ดแลนนะครับก็จะเป็นจากทาง Realtek ครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ อาจจะได้ถูกกว่านี้แล้วแต่โปรโมชั่นตามหน้าร้านของแต่ละที่นะครับ เรื่องของดีไซน์นะครับก็ถือว่าชอบมากๆนะครับ ถ้าผมให้เต็ม สิบ เนี่ยผมก็ให้ตัวนี้เต็ม สิบ เลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันดูหรูหราแล้วก็เรียบบางดีมากๆนะครับ เจ้า All-in-One ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะครับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นคุณใช้งาน work from home หรือว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับสำหรับเด็กอะไรอย่างนี้สลับกันใช้ หรือว่าจะไปตั้งที่ออฟฟิศก็ได้นะครับ มันดูดีแล้วก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ด้วยขนาดจอของเขาที่มีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ผมมองว่ามันเป็นจอที่กำลังใช้งานได้พอดีนะครับ ถ้าเรามองกลับกันนะครับ ไปมองพวก ยี่สิบสอง นิ้วอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันเล็กเกินไปนะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยมันพอดีสำหรับสายตาของผมมากๆแล้วนะครับ ก็ลองไปดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อ All-in-One อยู่ หรือว่ามองหาซื้อ พี ซี กันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกเลย